ก็วันนี้ค่ะขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ ก็เภสัชกรธนสิทธิ์พรสิริกุลอนันต์นะคะ ก็เป็นมนุษย์เงินล้านมนุษย์ที่คนที่เกษียณเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เราก็จะเดินตามเขาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้เปิดผู้โค้ชผู้สอนงานนะคะพี่ติ๊กพี่น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน Together ทุกคนนะคะ sideline ใน Together Trust นะคะ แล้วก็ทีมงาน Rock the World น้องๆทุกคนที่น่ารักค่ะ ก็วันนี้ได้รับมอบหมายมาว่าให้เป็นสาวหวานเนาะก็จะพยายามหวานไม่รู้ว่าต้องกินน้ำตาลกี่กิโลมันถึงจะหวานเท่าเท่ากับที่น้องๆอยากได้เนาะวันนี้ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ อยากมาบอกเล่าก่อนว่าวันนี้เป็นคนที่ รู้สึกตัวว่าสวยสวยแล้ว ไม่สวยได้อีกไปกว่านี้แล้วเนาะก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ต้องทำอะไรมั้งเลิกแรกแรกแรกเริ่มเดิมทีเลยไม่ได้กินรีบอนที่ซ้ำไปเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องไม่ต้องกินรีบอนเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่สวยเท่านั้นนะคะเพราะตัวเองสวยแล้วก็เลยรู้สึกว่ารีบอนไม่ไม่ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเข้ามาในชีวิตแต่เป็นคนที่อยู่ฮ่องกงพอกลับมาจากฮ่องกงพอมาเจอน้องๆที่ที่บริษัทเฮ้ยน้องๆทุกคนแบบว่าจากมนุษย์ป้าเป็นเด็กทุกๆคนน่ะเรากับเราด้วยความเป็นผู้หญิงเรายอมไม่ได้เนาะเราก็เลยเริ่มรีบอนขึ้นมาค่ะรีบอนก็มีเนาะโค้ชน้อยก็ทั้งถีบทั้งดันทั้งเตะ ทั้งแบบโมโหทั้งไม่รู้จะเอาน้ำสาดยังไงให้ชดายอมแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คิดว่ากินบ้างไม่กินบ้างเอาหน้าสวยเอาไว้ฉันเอาสวยชูเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้เราเข้ามาในใน Legacy แล้วอะมีความรู้สึกว่า เราอะเป้าหมายเราอะเริ่มใหญ่ขึ้นและเริ่มชัดขึ้นทุกคนว่าไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอะเป้าหมายใหญ่ขึ้นชัดขึ้นการกระทำของเราก็ต้องเป้าหมายใหญ่การกระทำของเราก็ต้องเยอะแล้วก็ต้องใหญ่ขึ้นตามลำดับ ถ้าวันนี้ที่กับไม่ได้ก่อนที่ไม่ได้เริ่มตัดสินใจออกกำลังกายที่จริงแล้วบอกก่อนเลยว่าตัวเองเป็นคนที่ใครๆรู้เลยว่าเป็นคนเป็นคนที่ โดดเรียนวิชาพละ ครูพละจะจะจะรักมากเพราะว่าตามหาตัวไม่เจอจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในครูพละเพราะครูพละจะจำชื่อได้เพราะว่าไม่เคยเข้าเรียนเลยไม่ชอบเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดยูโดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดพละรู้สึกว่าเหงื่อออกแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราไม่สวยก็เลยรู้สึกเป็นไกลมากจากการที่ออกกำลังกาย จนกระทั่งอะค่ะเข้ามาอยู่ในวงการของ Legacy เป็นวงองค์การที่แบบถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องสุขภาพเนาะเราก็จะคิดถึงความสวยงามขึ้นมาเพราะวันนี้บอกเลยว่าวันนี้เข้ามาใน Legacy อะค่ะเป้าหมายของเราคือเดือนละล้าน เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่คนอื่นเขาทำแล้วเราจะไม่ทำก็เลยเกิดการตอนแรกเกิดถีบน้องก่อนถีบน้องในทีมงานก่อนถีบพี่นาออกไปเฮ้ยไปพี่นาเน็กไอดอลทำไปแบบพี่แบบว่าแบบแบบหวังดีกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถีบพี่นาไปก่อนเฮ้ยพี่นาได้นะคะทีนี้เนี่ย no choice แล้วไม่มีใครจะต้องถีบแล้วแล้วด้วยบวกกับว่าความที่เราอะเป้าหมายชัดเป้าหมายใหญ่เราต้องทำทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำได้ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเกิดขึ้นค่ะแรงบันดาลใจอันนี้เกิดทำขึ้นมาก็ได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อยก็บอกเนาะว่าวันเนี้ยเฮ้ยพี่พี่ชดาพี่ชดาต้องทำแบบนี้นะพี่ชดาต้องกินแบบนี้นะเฮ้ยพี่น้อยอย่ามายุ่งกับตรูได้ไหมเพราะกระเพาะเราก็น้อยอยู่แล้วใครๆถ้าเกิดใครรู้จักชดาเนาะเป็นคนที่กินน้อยมากไม่รู้ว่าถ้าเกิดกินน้อยมากแล้วแล้วเอ่อคุณภาพหรือว่าจำนวนอาหารที่กินเข้าไปอ่ะถ้ามันไม่อร่อยแล้วจะกินไปเพื่อพูดกับพี่น้อยประจำว่าเพื่ออะไรแล้วก็งอแงงอแงใครก็ทำงอแงตลอดเพราะพี่ความรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่เด็กเพาะเราก็น้อยแล้วอะจะให้เรากินน้อยตัวเองอะบอกเลยว่าถ้าย้อนกลับไปนะพฤติกรรมของตัวเองคือเอ่อชอบกินปูปลาร้าส้มตำปูปลาร้ายำต้องแซ่บก๋วยเตี๋ยวเรือคิดดูเดียวจำนวนเอ่อไซส์ของถ้วยอะอย่าเล็กเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนเล็กมากอะใส่น้ำปลาสามช้อนอะใส่น้ำส้มสี่ช้อนอะเอาสะใจเขาว่าเอารสชาติเขาว่าแล้วเชื่อไหมว่าการกินรสชาติพวกนี้ค่ะมันจะเกิดการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยเราไม่รู้ตัวเนี่ยค่ะมันคือการที่เฮ้ยทำไมอะลดความอ้วนแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารวะส้มตำก็กินได้ไหมอะถ้าเกิดเราเป็นความคิดที่เก่าๆเนาะส้มตำมันก็คือผักมันก็คือแบบไม่เห็นมีอะไรที่ต้องอ้วนเลยเราก็กินส้มตำกินเอ่อลาบก็ได้เนาะกินน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยพฤติกรรมของตัวเองเป็นคนที่ชอบไม่ชอบกินอาหารที่ดีๆที่เดี๋ยวนี้เขาบอกให้ทานนะคะเช่นอาหาร preserve ลูกชิ้นเนี่ยทุกคนรู้เลยลูกชิ้นปิ้งนี่ชดาแบบบอกเลยทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดชดาตายไปอ่ะใส่บาตรลูกชิ้นน่ะกับน้ำจิ้มพริกแห้งอ่ะโอ้ยชดาวิญญาณแบบวิญญาณไปไปสู่สวรรค์เลยอ่ะเอาแค่ลูกชิ้นปิ้งเท่านั้นเองเนาะไม่ต้องใส่อะไรเลยหมูยอแบบเนี้ยหมูยอลูกชิ้นปิ้งเอ่อส้มตำปูปลาร้าเห็นหน้าสวยๆแบบนี้นะคะปลาจ่อมปลาส้มทุกอย่างนะคะจนบางทีไปสั่งแม่ค้าเอ่อส้มตำเนี่ยแม่ค้าบอกว่าพูดเอาบอกแม่ค้าบอกว่าเอาปลาร้าเป็นตอนๆเลยนะแม่ค้าบอกว่าคุณคนอีสานจริงๆยังไม่กินเท่าคุณเลยคิดดูวันนี้ค่ะแต่พอเราเริ่มเข้ามาอยู่ในวงการแล้วเริ่มรู้สึกเรียนรู้เริ่มรู้สึกว่าฉลาดมากขึ้นเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองก็เลยว่ารู้สึกช่วงโควิดรู้สึกช่วงโควิดใครๆเขาช่วงโควิดใครๆเขาอ้วนกันน่ะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มมีสติแล้วเราก็เริ่มทำอาหารเองเราก็เริ่มที่จะแบบกลับมาสู่ลูกสู่แบบทำจริงๆเลยนะข้าวกล้องนี่บอกว่าทำไมถ้าฉันกินข้าวก็น้อยอยู่แล้วให้ฉันกินอร่อยเถอะกินข้าวขาวข้าวข้าวนิ่มซื้อจากพี่รีมาห้ากิโล เมื่อวานเมื่อวันซืนพี่ดีโทรมาถามก็ยังอยู่ แต่ว่าโอเคก็ก็ทานนะคะ ตอนนี้ทานกลับมาทานข้าว เป็นคนที่ชอบทานอาหารนอกบ้านเป็นชีวิตจิตใจทุกคนรู้หมด แต่วันนี้ค่ะจะออกนอกบ้านทานอาหารบ้านเอาอาหารใส่กล่อง ทานในรถ ข้าวนิดนึงข้าวกล้องนะคะ แล้วก็กับข้าวทำเองไข่ต้ม ทุกอย่าง back to the basic มากๆ เมื่อไหร่อะค่ะ น้องๆ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นผล เราจะมีวินัยมากขึ้น เชื่อพี่ เมื่อไหร่ที่เราทำวินัยจะ drive ตัวเองให้เกิดทำในสิ่งที่มากขึ้นและมากขึ้นค่ะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะ
ก็เลยตัดสินใจค่ะ
เป็น ประกาศเลย วันนี้ Next Idol เจ็ดต้องมีชฎาแน่นอนค่ะ
แม่ให้มาแค่นี้
นะคะ ไปเลยค่ะพี่ติ๊ก
แม่ให้มาแค่นี้ ดูเซ็กซี่หรือเปล่า แต่ยังไม่มีใครเอา หัวใจเราไปลองคบหา มีก็แค่จ้องแค่มอง มีก็แค่ลองตั้งท่า เลยยังไม่มีใครมา ชวนพูดจาภาษาหัวใจ แม่
ที่เห็นกล้ามอันนี้นะคะ เข้ายิม เข้าเหมือนแบบไม่ได้เข้ายิมหรอก เข้าไปเล่นนะคะ อันนี้แค่หนที่สามเองนะ หลังจากที่ตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ยค่ะ เออเปลี่ยนโภชนาการอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่นาพยายาม พี่นาแบบตอนนี้เราผัดกันเป็นโค้ชนะในในธุรกิจนี้คือวันนี้ถ้าเกิดเขารู้มากกว่าเราก็เราก็ให้เขาเป็นโค้ชเนาะ เรารู้มากกว่าเขาเขาก็ยอมรับเราเป็นโค้ชเป็นเป็นเรื่องธรรมดาในธุรกิจนี้น่ารักมากพี่นาจะโทรมาบอกตลอดว่าเจ๊โปรตีนถึงไหมเจ๊โปรตีนถึงไหมถามเลยวันนี้โปรตีนยังไม่ถึงนะรออีกนิดนึงพรุ่งนี้จะเริ่มโปรตีนถึงร้อยกรัมต่อวันค่ะนะน้ำน้ำสามลิตรอันนี้คือรูปร่างที่โภชนาการมาอย่างอย่างอย่างเรียกว่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาแตะแตะยิมแตะอะไรที่ไม่ได้เล่นเครื่องแบบหนักๆเลยนะคะก็คือสามหนนี้เนาะถามถามว่าวันนี้ค่ะใครใครทำได้ไหมเฮ้ยหกสิบทำได้เด็กจะยอมไหมอ่ะเพียงแต่วันนี้คุณอ่ะใจคุณอ่ะใหญ่พอหรือเปล่านะคะวันนี้อ่ะจริงๆมันไม่มีอะไรมากเลยนอกจากว่าวันนี้ ใจเราอ่ะได้หรือเปล่าใจเราอยากหรือเปล่า ถ้าใจเราอยากใจเราได้ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีชฎาทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนวันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครูพักลักจำเครดิตพี่ฝนเครดิตพี่นานะคะตัวเองจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ทานของหวานโชคดีหน้าเด็กเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้ทุกหมอบอกว่าอาหารเอ่อของหวานเป็นอาหารของความแก่ ตั้งแต่เด็กมาไม่เคยเลยไอติมก็ไม่ชอบ ขนมหวานนี่ไม่ชอบ แต่ในบางครั้งเมื่อเราอยู่ในอยู่ในวงการนี้ในการทำโภชนาการนะคะ ในบางครั้งเราก็อยากทานของหวานเนาะน้ำตาลก็ถามคุณนู้นคนนี้อย่างพี่ฝนเนี่ยเป็นกูรูเรื่องอาหารเราก็ถามเฮ้ยพี่ฝนน้ำตาลยังไง พี่ฝนก็บอกให้งั้นให้ไปซื้อเออน้ำตาลหล่อห้างห้วยใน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 ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อมาทำกับข้าวนะพยายามพยายามเพราะวันนี้ตัดสินใจแล้ว วันนี้เหมือนเป็นคนที่เป็นคนที่ถ้าตัดสินใจเองแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำได้ดีเกินร้อยทุกทุกแบบว่าต้องต้องทำให้ดีเกินร้อยวันนี้ ตัดสินใจแน่นอนค่ะ Next Idol เจ็ด มีชดาแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเนาะจากโต๊ะก็สวยงามเลยเนาะวันนี้เขียวเนี่ยซักก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ ขอเลื่อนจ้องนิดนึงวันนี้อยากได้อะไรไหนบอกซิ อยากให้แนะนำอาหารหวานอะไรจะหวานขนาดไหนนะคะ ก็วันนี้มันหวานได้ขนาดไหนก็จะต้องเป็นเอ่อของหวานที่มันก็เกี่ยวกับเอ่อสินค้าของเรานะคะ อย่างที่เรารู้ก็คือว่าวันนี้ค่ะ จะมาแนะนำเนาะก็จะมีที่ฮิตกันมากๆก็คือตอนนี้เนาะก็มี black tea black tea จากไหน black tea ของเราเนี่ยค่ะ จริงๆ black tea ของเราเนี่ยเราไม่อยากให้เรียกว่าชาไทยเนาะแต่มันค่อนข้างใกล้เคียงชาไทยมากๆรสชาติที่อร่อยมาก รู้ไหมว่าชาไทยของเราเนี่ยค่ะติดหนึ่งในห้าสิบของโลกนะเรื่องรสชาติความอร่อยนะคะ แล้วชาไทยของเราอยู่ติดอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ภูมิใจเลยค่ะ วันนี้ชาไทยของเรานะคะ ติดอันดับที่ยี่สิบเจ็ดของโลกเลยนะคะ แล้วก็ black tea ของเราอันนี้ค่ะ จะไม่ดีได้ยังไงในเมื่อ Legacy อันนี้คือล็อตที่สองที่ปรับปรุงรสชาติแล้วนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เข้มข้นหอมมากๆนะคะ วันนี้มาจากโรงมาจากเออประเทศเยอรมันนะคะ รัฐบาวาเรียที่ประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็ผลิตโดยเอ่อโรงงานนะคะที่ชื่อว่า Martin Bauer Group นะคะเออโรงงานนี้เป็นโรงงานที่มีชื่อเสียงในด้านการทำอาหารเกี่ยวกับพฤกษชาตินะคะ ทุกอย่างที่เป็นพฤกษชาติทั้งหมดเนี่ยค่ะ โรงงานนี้เราเอาเข้ามาคือเป็นโรงงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้มากๆนะคะ วันนี้ก็จะมาทำจริงๆแล้วอยู่ฮ่องกงก็แอบนะ แอบทานเออชาไข่มุกเนาะวันนี้ก็จะมาทำชาไข่มุกเลยนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือเราจะต้องมีพระเอกของเราคือนูทริโปนะคะนูทริโปของเราอย่างโปรตีนอย่างที่พี่นันพูดเมื่อกี้เนี้ยค่ะ โปรตีนของเราอันนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat นะคะ โปรตีนจากสามแหล่งเลยนะคะ skim milk นะคะ ปลาน้ำลึกนะคะ แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ อันนี้นอกจากจะให้โปรตีนแล้วนะคะทำให้ริ้วรอยบนใบหน้าสวยงามแต่งตึงไม่ต้องโบท็อกเลยนะคะ จากซองนี้ แล้วเรามีเวลมูนค่ะ เวลมูนเป็นนวัตกรรมที่เราซื้อมาเกือบ สามพัน กว่าล้านนะคะ ใช้เถอะอุตส่าห์ซื้อมาตั้ง สามพัน กว่าล้าน ด้วยวันนี้ค่ะ นูทริโปเนี่ยออกมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เรา present ตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้ว Legacy นี่มีวิสัยทัศน์จริงๆเลยนะ ห้า ปีที่แล้วอ่ะเราอ่ะทุกเท่ากับคนที่อยู่เก่าๆมาเลยโดนฝึกให้พูดว่า เป็นโปรตีนเป็นเฟลมูลที่วันนี้ค่ะสามารถทานเข้าไปแล้วแล้วป้องกันไวรัสที่ยังไม่หาวัคซีนไม่ได้เรา present แต่ห้าปีที่แล้วมันคือเป็นเกราะป้องกันเลยนะวันนี้ขยายโรงงานเลยนะคะวันนี้โรงงานเดียวเราไม่พอนะคะขยายโรงงานสองสามโรงงานเพื่อผลิตตัวนี้โดยเฉพาะในตลาดนะคะวันนี้ high demand มากออกไปทำตลาดกันนะคะวันนี้ก็ขอทำนะคะวันนี้ก็มีน้ำนะคะต้องมีน้ำก่อน วันนี้ก็จะใส่มีท็อปปิ้งอะไรดีใครอยากได้ท็อปปิ้งอะไรคะว่ามาเลยเนาะวันนี้ก็จะทำเป็นขนมก่อนเนาะเป็นขนม ขนมที่วันนี้ของหวานก็เราจะใช้นูทริโปที่ค่อนข้างเข้มข้นหน่อยนะคะเราไม่เอาเป็นเป็นเครื่องดื่มเราเป็นของหวานเพราะฉะนั้นก็ต้องการเข้มข้นให้เหมือนใกล้เคียงกับเอ่อของหวานที่มากที่สุดนะคะก็เราจะใช้นูทริโปอะค่ะหนึ่งซองและน้ำนิดเดียวนะคะน้ำไม่ต้องเยอะเพราะว่าให้ใกล้เคียงกับขนมหวานของเราที่เราจะทานนะคะแล้วเราก็จะเอา นี่นะคะใส่เห็นไหมควันขึ้นเลยผงขึ้นเลยเพราะว่ามันละเอียดมากๆนะคะด้วยความดูดซึมมันจะดูดซึมได้เยอะมากกับการที่มันมีนาโนมากๆนะคะแล้วก็เขย่านะคะเช็คแบบนี้นะคะ เช็คแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะคะวันนี้ ทำขนมก่อนเนาะก็ใส่น้ำแข็ง นี่นะคะน้ำแข็ง น้ำแข็งนะคะแล้วเราก็ใส่ เราใส่อะโวคาโด ผลไม้อะโวคาโดเนี่ยค่ะมีประโยชน์มากนะคะเราเหมือนแบบคล้ายๆกับเอาเหมือนน้ำแข็งใส่เนาะก็ทำนี่เลยใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งใส่อะโวคาโดนะคะ ใกล้ๆเลยเนาะ น้ำแข็งใส่อะโวคาโดอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ใส่นูทริโปลงไป นี่นะคะ เนาะ น่าทานไหม หืมหอมมากๆเลยหอมทั้งนูทริโป แล้วก็หอมทั้งอะโวคาโดนะคะไม่พอนะคะวันนี้เราสั่งพิเศษค่ะพิเศษใส่ไม่ใส่ไข่นะคะขนมนะคะเราใส่ท็อปปิ้งค่ะเป็นนี่ชดาเลือกเป็นอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์แล้วก็มีเมล็ด seed ต่างๆโรยหน้านะคะจะไปทำกันก็ได้นะคะนี่จะเอาเป็นงาดำงาขาวได้เลยนะคะแล้วก็โรยหน้าไปแบบนี้ค่ะเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง น่าทานไหม น่าทานไหมตอบหน่อย น่าทานไหม
หิว
น่ากินมาก
หิวมาก
น่าทานมากค่ะ
น่า กินมา ก
ง่ายมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ หวานหอมมากกินด้วย อืม
เหมือนกะทิแตงไทยเลย
กะทิแตงไทยพี่ ที่เอาไปใส่งาดำงาขาวโรยนะได้เลยเนาะแล้วก็แบบว่า อะโวคาโดอร่อยมากอร่อยจริงๆขอบอกพรุ่งนี้ถ้าใครไม่จัดแช่งขอให้จุดๆเนาะ
หวานมัน
หวานมันจริงๆหวานมันอันนี้หวานมันโอ๊ยอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริง ต่อไปนะคะก็เป็นตัว ตัวของเราก็คือ เออชาไข่มุกค่ะ ชาไข่มุกของเราเนาะก็วันนี้ก็ครูพักรักจำมานะคะก็น้ำเนาะเป็นเป็นคนที่ไม่ชอบทานอะไรที่มันใสๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าใช้น้ำน้อยใช้น้ำน้อยเพื่อว่าอรรถรสในการดื่มจะได้แบบว่าดื่มด่ำนะคะเนี่ยใส่จะเห็นว่าวันนี้ค่ะ ผงนะเราจะเห็นผงแบบว่าเห็นไหมแบบว่าฟุ้งมากอ่ะฟุ้งอ่ะ ฟุ้งจนแบบว่าอุ้ยถ้าดมไปมันคงจะ
เบาหวิว
เข้าไปในท้องได้เลยมั้งเลยประมาณนั้นเนาะแล้วเราก็ใส่แก้วเชคนะคะเลือกแก้วเชคสวยๆเลยจะเป็นแก้วเชคเยอะมากทุกสีทุกแบบนะคะแล้วเราก็เช็ค เช็คเช็คเช็คนะ อันดับแรกเลย ค่ะไม่ได้เลยก็ต้องเป็น แก้วเลกาซี่นะคะ ใครมีแล้วบ้างแก้วเริ่มนี้ใครมี
เขามี เขามี
เรามีทั้งยาวและสั้นเนาะนะคะก็เธอจะให้ทานที่อร่อยแล้วเพิ่มแล้วก็ นี่วันนี้นะคะขอบคุณเลยค่ะค่ะ ชาไข่มุกค่ะ ชาไข่มุกคาราเมลนี่จัดเลยนะคะนี่เม็ดแบบว่าเป็นเม็ดรูปเพชรเลยนะคะเนี่ยใส่ที่ก้นแก้วก่อนนะคะใส่ก้นแก้วเนาะ พอใส่ก้นแก้วเสร็จแล้ว เราก็เอาโปรตีนนะคะ เทไปเนาะ เท แล้วเราก็ใส่
ซื้อที่ไหนคะ
อะไรนะคะ
ตัวเม็ดเม็ดสีน้ำตาลนะคะ
ที่ไหนเสร็จแล้วคือที่เราซื้อที่ไหนเนาะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะแล้วลืมไม่ได้เลยนี่ ชาของเราหอมมากใช้สองซองนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเข้มข้นน่ะ ใช้สองซองเลยค่ะสองซองเนาะ นี่นะคะได้อยู่ในนี้เนาะ นี่เนาะมันเออชาไข่มุกเห็นไหมอยู่ก้นๆเนาะ
ชาไข่มุกซื้อที่ไหนคะ
แล้วเราก็เท
น่าทานจัง
เทให้เป็น marble ลงไปเนาะเป็น marble ลงไปนี่เราไม่ใช้ tiger นะคะแต่เราใช้มา marble ได้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะท็อปปิ้งต่อ ด้วย ชาไข่มุกเต็มๆนี่ ล้นล้น ล้นล้นเลยนะคะแล้วก็มีหลอดด้วยนะคะไฮโซหรูหราหมาเห่ามีช้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากนี่ขอบอกนี่ ชาไข่มุกค่ะไปติดตามพี่นาได้เลยว่าไม่รู้พี่นาซื้อให้ที่ไหนนะนี่ชาไข่มุกนี่อร่อยมาก เป็นแบบว่ารสมันแบบเป็นเป็นคาราเมลด้วยนะมันไม่ได้แบบว่ามันเป็นมันไม่ใช่ชาไข่มุกที่แบบว่ามีแต่แป้งมันแบบไม่ใช่แบบบุกกะไม่ใช่บุกแล้วไม่มีรสชาตินะเป็นชาไข่มุกที่มีรสชาติมากๆหืมหอมมาก
อยากกินน่ะอยากกินน่ะ
น่ากินเนาะ
ซื้อที่ Shopee ค่ะ Shopee มีขาย
ดูดแล้วก็กลืนกันนะคะดูดได้แล้วกลืนกันนะ
อ๋อสั่ง Shopee เหรอ สั่ง Shopee
ดูดนะดูดแล้วก็กลืนใช่กลืนกลืนให้อืม
ใช่ Shopee มีขาย
อร่อยมากหอมหอมแบบว่าหอมแบบถึง หอมถึงถึงชั้นล่างชั้นบนเลยอ่ะเนี่ยถึงดาดฟ้า ถ้าเกิดมันมีไมค์แล้วจะได้ยินเสียงกรอบกรอบกรอบแบบกรอบมากๆเลยหอมมากๆนะคะ
แม่แม่ขอพิกัดบ้านด้วยค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่ง อะไรนะคะ
ขอพิกัดบ้านด้วยค่ะเดี๋ยวจะไปค่ะ
ไปเลยเหรอคะเดี๋ยวแม่กำลังผลิตส่งให้ก็ได้นะคะ
อืม
อร่อยมากขอบอกยี่ห้อนี้ต้องมีนะคะต้องจัดเพราะว่าชดาเคยไปเดินที่ซูเปอร์แล้วแล้วก็มันเหมือนเป็นเป็นบุกที่มันไม่มีรสชาติอะค่ะเนาะ
อะไรประตูประตูตอนนี้หน้าห้องโรงแรม
ก็วันนี้ก็มีอะไรอีกอ๋อ มีอันหนึ่งเนาะมีอันนึงก็คือ
แรงนะ
เออเป็นขนมหวานเหมือนกัน
ข้างหลังนี่มันปี
เป็นขนมหวานเหมือนกันไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วไม่รู้จะไปกินท้องจะแตกผู้ชายก็ไม่มีเนาะไม่มีผู้ชายให้ช่วยกินเดี๋ยวก็อธิบายเฉยๆวันนี้นะคะก็ใส่น้ำแข็งเหมือนเดิมเนาะทำใช้ไข่นี้นะคะใส่เป็นเฉาก๊วยก็ได้
พ่อมันล็อกดีไหม
เฉาก๊วย ใส่เป็นลูกเดือยนึกภาพเอานึกภาพเอาใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วยนะน้ำแข็งแบบละเอียดละเอียดเลยนะใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็ลินเอ่อชาไข่มุกเนี่ยค่ะชาไข่มุกเมื่อกี้นะ เข้มข้นเข้มข้นนะใส่ลงไปแล้วก็ใส่เฉาก๊วยพูนพูนใส่ลูกเดือยพูนพูนโอ้โหขอบอกขอไม่ตำไม่ได้นะคะไม่ตำไม่ได้พวกนี้ทำสักอย่างหนึ่งแล้วก็ส่งมาให้ดูเลยนะคะว่าให้ชื่นใจว่าวันนี้มาแนะนำแล้วมีประสิทธิภาพในการกินสุดๆนะคะวันนี้ก็ อะโวคาโดนะอย่าลืมนะคะวันนี้อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ ไขมันดีนะคะแล้วก็ทานถ้าลูกเล็กมันแล้วแต่พันธุ์อะพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กแต่ส่วนตัวแล้วสั่งมาหลายพันธุ์มากเลยส่วนตัวแล้วจริงๆแล้วอะทาน อะโวคาโดเมืองนอกรู้สึกว่าหายากมากเลยที่รสชาติคล้ายๆเมืองนอก แล้วก็ลองแล้วรู้สึกว่า แบบเหมือน เหมือนรู้สึกว่าผิดผิดหวังแต่ว่าพันธุ์เนี้ยค่ะ พันธุ์เล็กและหยักๆอันเนี้ยโอเคโอเคเลยแล้วก็พันธุ์นี้เนาะสองพันอันเนี้ยค่ะสุดยอดเนาะแล้วก็เราก็มาสร้าง สร้างรูปร่าง สร้างหุ่นดีๆกันกับ พี่หมีนะคะ วันนี้เรามาสร้างหุ่นดีๆกันกับพี่หมีนะคะก็วันนี้ชดาก็คืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ค่ะ